เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกัน พี่ตีมเพชรเจ็ดอ่ะ
อันนี้ร้องเพลงคิดถึงใครปะเนี่ยอันนี้
ร้องเฉยๆพี่อยากร้อง
ร้องเพลงได้คิดถึงใครปะอันนี้
ใช่พี่ร้องเฉย
อ๋อร้องเพลงได้นะแต่อย่าร้องไห้
ๆ
คิดอะไรก็ได้นะแต่อย่าคิดไปเอง
บอกตัวเองหรือเปล่า
ตลกเขาไม่ได้กันถึงตายนะเว้ยมึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ย
ขอเงินแดงหน่อย
ยังไม่อยากเฉลยไว้เธอ เคยเข้าใจ
ขอเงินแดงหน่อย200
โอ้งอมว่ะไม่มีเพชรเจ็ดเนี่ย
พี่ติมเอาของพี่
พี่จะเตียง
อ่ะ
ขอเงินแดงหน่อย200
เปล่า
เป๋า151
แจกของอะไรเต็ม
อืม
แจกอะไร
เอา ของขึ้นไม้ให้น้องพี่
ตีได้เลยปะตีได้เลยปะ
ได้ขาดแค่ไวเบ 4 เม็ด
อะไร อ๋อ
ผมต้องไปหาไอบีอ่ะเดี๋ยวผมไม่
ตีบูใช่ไหม
มันได้บุญแล้วพี่เอาของขึ้นไม้
ผมทำบูมาแล้วพี่ ผมตี
ไป
ให้น้อง
มาเอง
หาซื้อดิไปหาซื้อดิไป
ไวเบ4 เม็ดอะ
เออไปหาซื้อมาลวกไป
ขาดแค่ไวเบ
ได้พี่ได้
ซื้อมาเลยแต่มึงรับดิเดี๋ยวกู รับเลย
ผม
ตีเลย
หาเงินแป๊บนึงพี่เอาของในตู้ขายมา
ขาดอะไรบ้างอะ มีทุกอย่างใช่ไหม
ไอ้
ขาดพวกอะไรบ้างที่ขึ้น
ที่ขาดนะพี่เดี๋ยวผมไปดูที่โต๊ะ
เธอเรียกอะไรนะ
1958
พี่มีโพโตเนียมขายเปล่าได้ตีทีเดียว
ใครพี่เหรอพี่เพิ่งบอกว่าขาย
ใช่
ไอ้เต็มขายโพสต์ขายปูเตเนี่ยขนาดนี้เนาะมีโคตรเยอะเลยอยากขายวะ
แก๊งไปเมื่อวาน แล้วเป่าเบอร์อะไร
มีเหมือนกันป่ะพี่
พี่จำเพื่อน
น้องคนนี้
อ่ะ
เขามีขายเนี่ยพลูโตเนียม
เท่าไหร่พี่เจนขายเท่าไหร่อัน500,000ใช่ไหม
เขาจะซื้อหรือเปล่า
โอ้ แพงเกินขายใครแพงเกิน
ขายพลูโตเนียม
วันที่เอา
พลูโตเนียมเขียนไงวะพี่พลูโตเนียม
วันที่เอาเศษไม้มาแลกตังค์อ่ะจำได้ก่อวะพี่ฮะแพงเกินเม็ดละ500,000
อ๋อจำได้จำได้
เออ
เรื่องเป่าเบอร์แล้วเพชรเจ็ดไปก่อนยาวไหม
ขายดีกว่าขายโปรตีเนียมดีกว่าชิว
กระเป๋าอะครับ 1524
ขายโปรตีเนียมครับ140,000ครับมีใครซื้อปะตรงเนี้ย
พี่ แพงเกิน
140,000ครับมีใครซื้อไหมครับตรงนี้
ขายพลูโตเนียมครับ
ลดให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรครับคุยกับใครครับคุยผมเหรอ
ครับคุยกับคุณนะครับ
รถอะไรครับไปถึงพูดอะไรครับอันนี้รถอะไร โปรตีเนียมเหรอครับ
ลดอ่า ครับผม
ผมลดให้เป็น หนึ่งไอ139,998
999
98น้องลดให้2
โอเคโอเค
บาท
ก็ถือว่าลดแล้วเนาะ
ใช่
แพงเกินไปหรือเปล่าคะคุณ มันพอจะลดได้อีกไหมครับพอดีเราแบบ
ราคามัน 150,000ไงราคามัน 150,000
ขาย
เป็น
ขายพลูโตเนียม150,000ครับ
เออ
พี่เต็มเขาราคาเท่าไหร่ครับพี่ตอนเนี้ย
พี่เจษขายเท่าไหร่พี่
พลูโตเนียมอ่ะ
ไอราคามันถึง140,000เลยเหรอพี่ฮะ มันขายขี้โกงโอ้ย
ประมาณ 140,000
แก๊งเดียวกันปะวะ
ฟังหัวแก๊งเนี่ยครับ
โอ้
แก๊งเขาก็พูดอยู่
เอาเศษเอเมอรัลไปตีเองไหมล่ะจะได้กลายเป็นพลูโตเนียม
ขายขายให้130,000ครับเอาไหม ครั้งสุดท้ายละ
ก็ต้อง
ไม่ถูกนะอันเนี้ย
เอาครับเอา
เอากี่เม็ดครับ
อาจจะติดติดก็ได้คุณตัวเนี้ยเขาอาจจะเจอมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตี 700 เหรอวะมึง
เอาสอง เอาสองอันครับมีตังค์แค่นี้อะ
ครับผมเลข1535ครับ1535ครับ
อันนี้พอจะจ่ายแทนค่าโปรโตเนียมได้ไหมครับ
260,000ครับทั้งหมด
จ่ายไปแล้วครับจ่ายด้วยเมื่อกี้
จ่ายอะไรครับคุณให้มาผมให้มา ไม่ครบครับไม่ครบขาดครับขาด
ขาดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ พี่ชายขายโพโตเนียมใช่ไหมพี่
260,000ใช่ครับ
ใช่ผมซื้อ2 เม็ดได้ไหมเท่าไหร่ครับ
2 เม็ด
เดี๋ยวโหลดตังค์ก่อน
300,000ครับ เม็ดละ150,000เอาไหม
เมื่อกี้ผมเห็นพี่บอกขาย140,000
แล้วผมอยู่ที่ผมเป็นคนถือไงผมจะขายใครก็ได้150,000 140,000
ขอ140,000ได้ไหม
140,000ได้ ไปกดตังค์มาดิ2
เอา
เม็ดอะ
ได้ครับพี่ครับ
คนหลุด
กระเป๋าอะไรครับ
1535ครับ1535
ลดได้อีกไหมครับ
ไม่ลดแล้วครับไม่ลดแล้ว260,000
พี่ชายดีอะไรพี่
ขี้งก
ไม่ดึงนะเดี๋ยวพี่ให้คนเดียวเลขอะไรครับ
ได้ได้ครับพี่
คุณผู้หญิงเลขอะไรครับ
เลข
ฮัลโหลเพื่อน
คุณผู้หญิง
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
1524ครับคุณผู้ชาย
ห้าดอกใช่ไหมเพื่อน
อ่ะครับเอาไปหารับเอา
โอเคเพื่อนโอเคเบลล่างเลยเพื่อนเบลล่าง
โอ้ยคุณหนูบาท
อะไร
เอามา
อะไรครับ
เอามาคุณอะไรอะโทรศัพท์มาทำไมเนี่ยโอ้โหคุณ
เฮ้ยหิวของเกิน อะไร
หิวมันไม่มีตังค์แล้วทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือแค่นี้
อยู่ไหนก็ไม่รู้
อย่าร้องดิคุณจะมาร้องอะไรเนี่ย
พี่ตีมเขาให้โทรศัพท์หนูมาเนี่ยเขาบิดของพี่
อะไร คุณก็ไปหาเราเอาสิ
ขำอะไรขำมากป่ะครับขำมากเหรอ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรครับ
ตัวขำมากหรือเปล่าฮะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
ที่ตัวทำให้คนคนนึงเป็นอย่างนี้ตัวมีความสุขมากใช่ป่ะ
อ่าเลขอะไร เลขอะไรครับเลขอะไรอ่ะดีๆเลขอะไรครับเลขอะไร เมื่อกี้เลขอะไร
1524ครับ
เอาไปเช็ดหน้าไปร้องไห้อะ
ไม้30 แล้วก็ copper 20
ทองเหรอลูก
ให้
เนาะ
เอาดีๆดีอ่า 1535ใช่ไหม
แกงรับไหม ทอง copper เนี่ย
ทอง copper อะพอรับอยู่
อืม
รับหมดอะ
2015
กวนตีน
แต่ผมเอามาขาย
มีเยอะเหรอ
ว่ะ
มีอยู่พี่ 10 กว่ากล่อง
อ่าครับขออ่ะเลขอะไรนะ
ได้ได้ได้
ผมไปทำเป็นกล่องครับ
152425ไปจำของไผ่มาละ
อ่าขอให้ติดครับสู้ๆครับ
โอเคเนาะ
น้องๆคนไหนซื้อใบเบ
ครับผม
ผมครับผมโพโตเนียมครับ
น้อง
ซีลีน
เออบูเนียม1535 น้อง
ครับพี่ว่าไง
426
426 ค่าอะไรอ่ะ
1535
อะไรล่ะ silver 20 เม็ดไง
ให้มาแล้วเหรอ
เลขอะไรน้องชาย
ผม ID 1871ครับพี่
ไปตั้งนานแล้ว
ไม่มีเลยของไม่เข้าตัว
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ติดนะ
ขอบคุณครับ
ติดนะครับ ชิว
ฮัลโหลครับมี silver ขายอีกไหมครับ
silver ครับเอากี่เม็ดครับ
ตาโตนะครับ
เอากี่เม็ดครับ
เอา 10ครับ
เม็ดเท่าไหร่อ่ะ ขายกันเม็ดเท่าไหร่
เม็ดละ 500
โอ้เดี๋ยวผมถามน้องผมนึงนะ เอ้ยติ่ม silver เม็ดเท่าไหร่วะน้อง
อะไรนะ
สโต
เม็ดละ1,200มั้งพี่ เม็ดละพันอ่ะ
ฮะฮะ
1,200อ่ะไม่เกิน
มีคนบอกมาแล้วลุงซื้อ GTB 2นะคันนู่นอะ
ได้
2036 พี่แจ็ค
ไม่บอกอ่ะ
ผมเลข1535ครับเม็ดละพันครับกิฟมา
คุณ คือเกินไปป่ะ
ก็น้องบอก1,200บอกให้คุณ200เลยเนี่ย
1,200โหเราขายให้คุณไปเท่าไหร่เองเหอะ
เอามาบอกว่า900ก็ได้เอา10เม็ด9 10เม็ดก็
ไม่เอาอ่ะแต่ราคากระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
9,000 1535เลขอะไรครับ
1524
1524ใช่ไหม
อืม ไม่ค่อยว่างเหรอครับเดี๋ยวนี้
เอาไปหาเช็ดรถนะครับแล้วก็ไปหา <laughs> silver
โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะฮะ
พี่มาตินใช่ไหม
อะไรคุณก็ไปเช็ดรถดิคุณก็ไปหา
คนขาย
เลขอะไรครับ
เช็ดรถดิเผื่อได้ silver อะไรของคุณเนี่ย
คนไหนที่ขายปูนให้ผมนะพี่แจ๊ค
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ผมครับ
ตรงนี้นะพี่คนจ่ายตังค์ผมอยู่นี่
ไม่เอาดีกว่า โจรกลับใจ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
1524ครับ ขอบคุณครับ
เอาไปดูดล้อก่อนครับเดี๋ยวผมเอามาให้ไปนึง
เป็นบ้ากะฮะ
อันนี้ผมเก็บไว้ให้อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้
ขำอะไร มีความสุขมากเหรอ
อยู่ในตู้ครับโทษที เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
ถ้ารอบนี้ตัวกวนตีนอีกนะ
เอ้ย ทำไมคุณให้มา20,000อ่ะมันเม็ดเท่าไหร่เอง
ก็คุณบอกเม็ดละพันเอา20เอ้ยเอากี่เม็ดนะ
10 เมตร
เอา20 ก็ได้20ก็ได้
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
โอ้ยถามรอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะเรายังจำเลขคุณได้เลย
1524
อืม
ถามอย่างนั้นแหละครับจำได้ ขอให้ติดครับขอให้ติดครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ว่างแล้วเหรอครับ
ไม่ว่างครับยืนขายของ
แต่ไวเบผมต้องรอเพื่อนผมเข้ามา
นึกว่าตายไปแล้ว
มันติดงั้น
ยืนขายของอยู่เนาะเห็นว่างไหมล่ะ
ก็เรื่องของคุณครับ
ต้องเป่าอะไร
ครับผม
กระเป๋า
ชิว
517พี่
ไม่ตีอะครับมายืนทำอะไรครับเนี่ยตีเดียวครับอาวุธอะ
ครับ
ถ้าเดี๋ยวค่อยเอามาคืนนะน้อง
ได้พี่ได้เนี่ย
เสื้อฟ้าครับพี่
กลัวไม่ติด
โอ้ติดอยู่แล้วครับตีตอนเนี้ยใช้ปูตัวเนี้ยมันก็ติดครับ
เจอครับลุง
ไม่คือตีไวเบ
คนไหนใครคนไหนใครแคปครับ
ไปโพสต์แล้วเขามีอะไรกัน
ผมครับผมครับ
ไวเบขาด3 เม็ด
ผมเลข
ติดอยู่แล้วครับ
1761ครับ 1761
คุณรู้ได้ไง เราไม่ได้ดวงดีแบบคุณ
เลขอะไรนะครับพี่
ขายปูตัวเนียมครับ
1761 ครับ 1761
ขายปูตัวเนียมครับขายปูตัวเนียมครับพี่
เลขอะไรนะพี่ชาย
1761
ขายปูตัวเนียมครับพี่ชาย มีใครซื้อปะ
ได้ยินว่าน้อง1761
ได้ยินพี่ได้ยิน
ขายปูตัวเนียมครับมีใครซื้อไหมครับ